มาจ้าพี่น้องจ้ามากินน้ำเล็กเนาะจ้าเสร็จแล้ว หน้าแดงจัง สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้ามาพบกับแม่ลูกซีอีกแล้ว เมื่อนี้เมื่อนี้เล็กเทศตำหอยแมงภู่สู้พี่สู้น้องกินเนาะจ้า หอยแมงภู่พี่น้องจ้าอุ้ยตัวใหญ่ๆเล็กตำหอยแมงภู่กับขนมจีนเนาะแก้มเฮาเนาะจ้าพี่น้องจ้าผัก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 
Betul.
มาจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามากินน้ำเล็กเนาะจ้า อืม ฮู้ อืม เนาะ อืม บ่คักอืม น้องจ้าหอมจีน นี่คือขนมจีนพี่น้อง อืม ครับ
Dapat.
แข่งกันกินบ่ปากบ่เว้าเนาะพี่น้อง อืม แซ่บแฮง สุดยอด อืม ผักลอกเผ็ดเฮาพี่น้องจ๋า อืม ว้าเผ็ด เผ็ดแห้งมื้อนี้ใส่พริกหลายหลาย อืม อืม อืมเฮ้ยกับ พี่น้องเผ็ดอีหลี บ่มีพริกสดเนาะจ้ะมื้อนี้เล็กตำพริกแห้งจ้ะ พริกพริกสดขาดสต็อก เบิ่งมาเลยโอ้ยพี่น้อง อัน เรียกไปหาสอนมาเบิ่งหันนี่ สดน้ำให้พี่น้อง สดน้ำส้มตำเฮาพี่น้องจ๋าอู้ พากินแต่ส้มตำเนาะพี่น้องเนาะแนวมักเนาะ อืม อืมแซ่บ เดี๋ยวรสหวานเปรี้ยวเค็มนัวๆน้ำปลาร้า พี่น้องจ๊ะ อืม อืม แซ่บ นัวนัว อืม ได้ อืม ถ้างั้นกินผู้ใดสิได้กินหลายตัวอ้วกันนั่นน่ะ อืม <laughs> ได้ไม่สองนิ้ว <laughs> พี่น้องจ้าพุ่นน่ะจำ จำน้ำเฮา น้ำส้มตำ โอ้ยเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องอืม อืม เฝ้ากินเฝ้าไปรับลูกกับพี่น้องจ้า <laughs> เด็กหน่อยเลิกโรงเรียน อืม อืม แซ่บๆเอาหายใจบ่นี่ <laughs> พีด <laughs> อืม นับเบิ่งผู้ใดสิได้หลายกว่ากัน <laughs> อืม แบบแบบ น้อง น้ำปลาร้า เผ็ดเผ็ดเล็กเล็กบอกเลยว่า ส้มตำมื้อนี้เผ็ดสุดยอดเลยอ่ะเล็กตำมันพริกป่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้าพริกแห้งแม่พี่น้อง อืม
Ba.
อืม <laughs> หอม พริกแห้งหอมหอม อืม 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 แล้ว อืม อืม มาเบิ่งมาผู้ใดสิได้หลายกว่ากันพี่น้อง อืม พี่น้องจ๋า อืม ผัก น้ำปลาร้าเฮานัวแห้ง อืม อืม ครับ พี่อัพเพชรแยะ พี่อัพเพชรแยะ <laughs> บ่แม่นลืมกดกล้องอืม อืม พี่น้องจ้า ตำไปกินไปอันบางเทื่อก็ลืมกดกล้องเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> อืม อืมหิวแห้งมันนี่หิวอีหลีอีหลอ อ๋อ พริกแห้งมันสิเผ็ดแห้งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เผ็ดอีหลีเล็กยอมรับมื้อนี้เผ็ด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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เฮ็ดบาปฝรั่งเนาะพี่น้อง เฮ็ดบาปจอนขนาดเลย ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ Subscribe ให้เล็กกับจอนแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> บ๊ายบาย
Pep,
อุ้ยลืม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 
Just
แอบชอบ
oh, Jack,
<laughs> อันลูกได้ไงลูกได้ไงลูกนี้ไง
Pepper, pepper, pepper.
อืมหวาน หวาน
No.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.